จ้าสวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ตุ๋ยก็สิมา รายงานผลรัฐบาลไทยว่ามีออกตัวใดมื้อวานนี่ค่ะ ผลปรากฏว่า
เลขรางวัลที่หนึ่งออกอันใด
รางวัลที่หนึ่งออก สองหนึ่งสามสามแปดแปด เลขท้ายสามตัวออกสามแปดแปดสองตัวออกแปดแปด
สองตัวบนล่าง
สองตัวบนออกแปดแปด เลขท้ายสองตัวล่างก็ออกศูนย์หก ก็มีแม่เพชรจ้า ที่เขาเพิ่นฝันว่าพ่อเพิ่นเสียชีวิตอายุแปดสิบแปดปีจ้า เข้าแปดแปดจ้าข้างบนจ้า
เอาลง ผู้บ่เห็นผู้เห็น
ก็มีของแม่เก๋ แม่เก๋นี่เพิ่น เพิ่นให้ศูนย์เก้าออกศูนย์หกล่างค่ะ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงจ้าแม่เก๋จ้า
เขาบ่ยกตัวเรียน
แล้วก็มีของแม่ แม่เขียวน้อยจ้า เพิ่นให้ หกหกศูนย์เจ็ด มันออกศูนย์หกใกล้เคียงจ้ะ แล้วก็มีของน้าจารย์จ้ะ น้าจารย์เพิ่นให้หกศูนย์เก้า ออกล่างศูนย์หกจ้ะ ก็มีแค่นี้จ้ะเพราะว่า เปิดช่องใหม่ก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายทำปานใดจ้ะเพิ่งเริ่มใหม่ ก็บ่ทันเก่งปานใดก็ ก็ถ่ายอยู่เลาะๆแถวบ้านเจ้าของ <laughs> ก็บ่ทันไปหม้องใดเป็นหม้องใดก็เพิ่งฝึกใหม่เรียนใหม่เพิ่งเริ่มกอไก่จ้ะอันใดก็บ่ทันรู้นำเพิ่น ว่าฝึกนำเพิ่นเพราะว่าอยากมาเปิดช่องก็บ่ทันเก่งก็เฮ็ดก็
เลขเบิ้ลนี่ผู้
บ่ทันนั่นปานใดเพราะงูๆปลาๆจ้ะ
ผู้บอกก็สิ ก็สิบ่ค่อยมีผู้เข้าดอกผู้บอก
ค่ะ เลขงวด
ผู้ซื้อก็สิ หาผู้ซื้อถูกยากคือว่ามันเป็นเลขเบิ้ล
ค่ะ เลขงวดนี้มันก็ออกแปดแปดก็บ่ค่อยมีคนมักเนาะผู้ใดก็ว่าบ่มักก็เลยบ่ค่อยมีคนถูกปานใด
แม่น
ก็อั่น ฝากช่องนำนะจ้าแม่ตุ๋ยรวยรายวัน ก็ เพิ่งบ่ทันมีคนติดตามหลาย ก็เพิ่งเฮ็ดใหม่ๆค่ะ <laughs> หัดเฮ็ดใหม่ก็ ก็เพิ่งอั่นบ่ทันนั่นปานใดจ้ะเพิ่งก็พอเฮ็ดได้ก็บ่ทันเก่งเนาะก็เพิ่งว่าแต่เปิดช่องได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่จ้ะ ได้เดือนหนึ่งนี่เพิ่งหัดเฮ็ดนำเพิ่น ก็มีหมอรวยค่ะที่ คอยแนะนำ ให้แนวทางว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเพิ่น คอยบอกคอยสอนจ้ะก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆจ้ะ
ฝัน
ที่เพิ่น
ฝันแรกพอลี่ก็ฝัน ฝันถูกเจ้าของตีบ่ถูกหมอรวย ตีว่าไข่บ่อยู่ในมือนี่เพิ่นตีว่า อั่น พอลี่เป็นผู้เฒ่าแล้ว มันก็เลยตีเป็นหกศูนย์เก้าศูนย์
ค่ะ จ้ะ
แต่ว่าบ่เอาก็ ก็ถือว่าผิดพลาดในการตีฝันแรก
เออเพราะว่าหมอรวยตีถูก
เออหมอรวยตีถูก
เจ้าของก็บ่บ่อั่นบ่เอาตามหมอรวย หมอรวยก็ว่าอยู่โอ๊ยพอลี่นี่ยามใดยามนั้น
เออ
<laughs> คันตีให้แล้วก็ก็บ่เอานำนะ ส่วนมากหมอรวยเพิ่นจะตีถูกเนาะซุงวดเลยแม่นบ่
อืม
เพิ่นว่าพอลี่บ่เอาตามเพิ่น
ก็สิพยายาม เฮ็ดให้ รัฐบาลไทยหรือเพื่อนบ้าน ให้ออกมาดีที่สุดให้ ก็ช่วงนี้ก็เป็น กำลังเข้าดีอยู่ สำหรับเพื่อนบ้าน แต่ ไอ้ลาวพัฒนานี่ มันมี เข้างวด งวดเข้างวดบ่เข้าเว้นกันจั่งซี้แหม
ก็ อั่น
มันก็เลยกำลังหาอยู่ สิพยายามเสนอ ไอ้ นี่ล่ะ พวกไอ้ เลขพวกหยังนี่ให้มัน อั่น ออกมาดีที่สุดให้ เพื่อบ่ให้ เอฟ ซี ได้ ผิดหวัง ได้ลงทุนในการผิด ผิดหวังปานใด
ก่อสิมา อั่น ถ่ายทำแบบนี้ก็ว่า อั่น พ่อลีเพิ่นเฮ็ด เกี่ยวกับหวยนี่ล่ะก็เลยว่า
ลองลองถ่ายเบิ่ง
ก็เลยแนะนำว่าให้ถ่ายทำเฮ็ดช่องเจ้าของเพราะว่าก็ก็มีผู้เฮ็ดแนวทางให้อยู่นะ ก็เลยมาฝึกเฮ็ดนำเพิ่น พอดีก็เลย อั่น มีผู้เฮ็ดอยู่หมอรวยเพิ่นก็แนะนำให้เนาะว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็
เพิ่นย้านเสียโอกาส
จ้าเพิ่นก็ว่าถ่ายทำโลดเพราะว่าพ่อลีเพิ่นก็ เฮ็ดเลขซุมื้ออยู่นะ ก็เฮ็ดไปเพิ่นว่า ก็เลย เฮ็ดไปนำเขาเจ้านะ ก็ บ่ทันอันนั้นดอกมันใหม่เนาะมันก็บ่ทันคล่องทันหยังก็งมงมเซาๆงูๆปลาๆอยู่ ก็บ่เก่งคือเขาเจ้าเฮ็ดก่อน อันใดบ่ถูกก็ ค่อยถามเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็แนะนำดีอยู่ดอกจ้ะก็ขอบคุณเพิ่นหลายหลายเพิ่นก็ว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็แนะนำดีดีเพิ่นอยากให้เฮ็ดนั่นนะ เพราะว่า อั่น พอมีรายได้นำเขาเจ้า จ้า คัน ก็ ขอฝากช่องอีกเด้อจ้า แม่ตุ๋ยรวยรายวันฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตาม เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังบ่ทันมีคนติดตามหลายเนาะมันก็เป็นน้องใหม่อยู่
อืม
เพิ่งหัดใหม่ใหม่ก็บ่ทันมีคนรู้ปานใด ช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวัน เบอร์โทรก็ ศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าศูนย์ สามแปดสี่แปดจ้ะเบอร์โทร
แม่ตุ๋ยนี่ยัง อั่น รอคำติชมจาก เอฟ ซี อยู่เด้อครับเด้อ
อันใดเว้าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัย <laughs> มือใหม่ก็จั่งซี้ล่ะจ้ะเว้า ติดติดขัดขัดบ่ทันคล่องต่อไปก็สิว่าโอ๊ยแม่ตุ๋ยคือเว้าดู๋คักแต่สิได้ว่า <laughs> ใหม่ใหม่ก็จั่งซี้ล่ะ โดนไปก็สิคือสิคล่องอยู่เนาะจ้ะเพราะว่า ใหม่มันก็ส่ำนี้ ก็ ฝาก เอฟ ซี ติดตามช่องผู้ใดติดตามช่องก็ขอขอบคุณหลายๆ ผู้ใดเบิ่งอั่นช่องของแม่ตุ๋ยรวยรายวัน ขอขอบบุญขอบคุณ
ขอ
อันใดเว้าบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยเพราะว่า หัดใหม่มันก็เว้าบ่ทันนั่นปานใดจ้ะก็บ่ทัน
งวดต่อไปขอให้ เอฟ ซี อั่นโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆสิเอานำเสนอคัดพิเศษดีๆมาให้ครับขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมั่นๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ